สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง คนเลี้ยงวัว ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ นายแม้และนายมองเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ทั้งสองต่างก็มีฝูงวัวเป็นของตัวเอง ฝูงวัวของนายหม่องนั้นมีรูปร่างอ้วนพีดูสง่าสวยงามเพราะด้วยการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีและเอาใจใส่ของนายหม่อง ในยามที่นายหม่องพาวัวของตนไปที่ตลาดโคกระบือก็มักจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเพราะวัวของนายหม่องต่างก็เป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้วัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ซึ่งแตกต่างจากวัวของนายแม้นที่ดูผอมบ้างอ้วนบ้างไม่เคยดูสวยสง่าเท่าไรเพราะนายแม้นเป็นคนที่มีนิสัยขี้เกียจบางวันก็จะออกไปหาหญ้าให้วัวตนบ้างหรือหากวันไหนที่เขาขี้เกียจเขาจะปล่อยปละละเลย แต่นายแม้นก็ดูเหมือนจะไม่ได้สำนึกเลยสักนิดว่าทำไมวัวของตนถึงได้มีรูปร่างเช่นนี้เพราะนายแม้นเอาแต่คอยอิจฉาริษยานายมองอยู่ตลอด ช่างดูแลเอาใจใส่ดีเสียจริงนะพ่อคุณ ดูสิมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้น แล้วแบบนี้ ไม่คิดถึงมันแย่หรือถ้าต้องขายมันจริงๆ
ก็คิดถึงแหละจ้า แต่จะทำยังไงได้
นั่นสิเนาะ แต่เองดูแลวัวพวกนี้ได้ดีจริงๆ ไม่เหมือนของไอ้แม้นมันปล่อยปะละเลยแต่พอจะขายก็เรียกราคาเกินตัวไม่ได้ดูสงสารหรืออะไรอาวรณ์วัวของตัวเองเลย
ช่างเขาเถอะจ้านะ
ในยามที่นายมองกลับจากตลาดโคกระบือนายแม้นก็จะคอยสอดส่องว่านายมองได้เงินมาเท่าไร รังแต่จะคอยหาเรื่องนินทานายมองไปเรื่อย ซ้ำยังคอยหาเรื่องกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเช่นการคว่ำถังน้ำที่นายมองเอาไว้ให้วัวทิ้ง แต่ก็โชคดีที่นายมองคอยดูแลวัวของตนอยู่ตลอดเขาจึงใส่น้ำลงไปใหม่แทนแม้จะสงสัยอยู่ก็ตาม กระทั่งความอิจฉาริษยาของนายแมนเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆประกอบกับความขี้เกียจของตน เขาจึงนึกอุบายเจ้าเล่ห์อาศัยในยามที่นายมองเผลอหรือออกไปข้างนอกแอบขโมยยาของวัวนายมองมาให้วัวของตนเองแทน ตนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยออกไปหาเอง ครั้นจะปล่อยให้วัวออกไปหากินเองก็ขี้เกียจรอตอนฝูงวัวกลับบ้าน
เฮ้อทีนี้ข้าก็ไม่ต้องตากแดดออกไปหาปล่อยให้วัวของมันหิวตายไปเลย <laughs> เอ้ากินเยอะๆลูกพ่อ
นายแม้นทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆพอนานวันเข้านายหม่องก็เริ่มรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ผิดแปลกไปทั้งที่ตนคอยหาหญ้าหาน้ำให้วัวของตัวเองอยู่ไม่เคยขาดแต่ทำไมฝูงวัวของเขากลับเริ่มสูบผอมดูไร้เรี่ยวแรงกันขนาดนี้ กลับกันฝูงวัวของนายแมนเริ่มกลับมาดูอ้วนพีสวยสง่าสมบูรณ์ ทั้งที่นิสัยของนายแมนนั้นเป็นคนที่ขี้เกียจและปล่อยปละละเลยวัวของตัวเองอยู่ตลอด นายมองเริ่มรู้สึกไม่สบายใจแม้จะมีบ้างที่ตนแอบสงสัยนายแมนเพราะรู้ดีมาตลอดว่านายแมนไม่เคยชอบตน แต่นายมองก็ไม่อยากโทษนายแมนเพราะไม่มีหลักฐานอะไรที่แสดงถึงความผิดของนายแมนเลย ตนจึงพยายามไม่คิดมากและพยายามดูแลวัวของตนให้ดีกว่าเดิม
โอ้แย่แล้วทำไงดีที่นี้
วันต่อมานายมองออกมาหาหญ้าให้วัวตามปกติแต่กลับต้องกุมขมับเพราะที่เดิมที่เคยเกี่ยวหญ้าไปตอนนี้ไม่เหลือหญ้าแบบเดิมเลยสักนิดอย่าว่าแต่หญ้าชนิดเดิมเลยจะชนิดไหนก็แทบไม่มีหลงเหลือ อาจเป็นเพราะช่วงนี้ตนต้องดูแลวัวเป็นพิเศษเลยเก็บเกี่ยวหญ้าในปริมาณที่มากกว่าปกติ เลยลืมคิดไปว่าพวกหญ้าก็สามารถหมดไปได้เพราะเติบโตไม่ทันการ นายหม่องนั่งคิดหนักอยู่นานจึงตัดสินใจไปหาที่ใหม่แม้แถวนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากนักแต่ได้มาเท่าไรก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรกลับมาให้วัวกินเลย
นี่ลุงเจิด ดูวัวของข้าสิ สวยใช่ไหมล่ะข้ากำลังจะเอามันไปตลาด วันนี้ว่าจะปล่อยสัก 2-3 ตัวอีกไม่นาน ข้าก็จะกลายเป็นเศรษฐี มีกินมีใช้เพราะข้าดูแลวัวของข้าเป็นอย่างดี วัวของข้าจึงอ้วนพีดูสวยได้ขนาดนี้ไม่เหมือนของใครคนอื่น น่าเวทนาเสียจริง
นายหม่องรู้ดีว่านายแม้นหมายถึงใคร แต่มันก็เป็นเพียงคำพูดประชดประชันเท่านั้นตนจึงไม่อยากเก็บมาใส่ใจ เลยไม่ได้คิดมากหรือติดใจในคำพูดนั้น
ไม่จริงใครมันทำกับวัวของข้าแบบนี้
วันต่อมาเสียงเอะอะโวยวายจากบ้านตรงข้ามดังขึ้นจนน่าตกใจ นายหม่องจึงออกมาดูว่านายแม้นเป็นอะไรหรือไม่ แต่ภาพที่เห็นช่างน่าอนาจใจและน่าเวทนานัก ฝูงวัวของนายแม้นล้มตายจนน่าใจหายไม่เหลือให้เลยแม้แต่เพียงสักตัว นายแม้นได้แต่นั่งร่ำไห้อยู่ข้างๆวัวของตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อวานหลังจากที่นายแม้นออกไปตลาดวัวได้ไม่นานนักนายหม่องก็เก็บรวบรวมหญ้าที่ตนหามาได้เตรียมจะนำมันไปให้วัวในคอก แต่หญ้าที่ได้มาวันนี้เขาไม่เคยเก็บมาก่อนเพราะไปได้จากที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เดิม เดี๋ยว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  เจ้าจะนำหญ้าพวกนั้นไปไหน อยู่ๆก็มีเสียงเอ่ยทักพอนายมองหันกลับไปมองก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายคนนั้นนั่งอยู่บนเกวียนที่บรรทุกของมากมายคาดว่าคงจะเป็นพ่อค้าที่ขับเกวียนผ่านมา
อ๋อ ข้าว่าจะเอาไปให้วัวนะจ๊ะ หญ้าชนิดเก่าที่เคยหามา มันหมดแล้ว น่าจะโตไม่ทันการ ฉันเลยลองเปลี่ยนชนิดใหม่ ไม่รู้พวกวัวจะกินไหม มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะ เจ้าไม่รู้หรือยังไง ว่าหญ้าชนิดนี้น่ะ มันเคยมีคนเอาไปให้วัวกิน แล้ววัวก็ตาย หากเจ้าเอาไปให้วัวของเจ้า วัวเจ้าอาจจะตายหมดก็ได้นะ นายมองได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมากเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหญ้าเหล่านี้จะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเพราะดูจากภายนอกก็ดูเหมือนหญ้าทั่วๆไป ช่างเป็นบุญของฝูงวัวเขานักที่ชายหนุ่มคนนี้บังเอิญผ่านมา ไม่เช่นนั้นเขาคงต้องเสียใจมากแน่ๆที่หลงผิดฆ่าวัวตัวเอง
ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ที่ช่วยฉันและวัวเอาไว้ ขอบคุณมากๆจริงๆ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
นายมองไปที่ข้างคอกวัวของตัวเองที่เมื่อวานยังคงเต็มไปด้วยหญ้าที่ไม่รู้ว่ามีพิษไหม แต่พอเช้าวันนี้กลับเหลือเพียงความว่างเปล่า เขาก็พอจะรู้ว่านายแมนเป็นคนขโมยไป ที่ผ่านมาก็ยังไม่อยากคิดใส่ร้ายนายแมนแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ทุกอย่างก็ชัดเจนมากพอ เพราะที่ผ่านมาวัวของนายแมนก็ดูโตขึ้นอ้วนพีสมบูรณ์กว่าแต่ก่อนมากทั้งที่นายแม้นไม่ได้ออกไปหาหญ้าเลยแต่กลับมีหญ้าให้วัวกินอยู่ตลอดส่วนวัวของนายมองเขาก็หาหญ้ามาให้ไม่เคยขาดแต่กลับสูบผอมลงและกินหญ้าหมดเร็วกว่าปกติ นายมองจึงเดาได้ไม่ยากเลยสักนิด
เอ็งเป็นคนทำใช่ไหม ไอ้มอง เอ็งวางยาวัวข้า พูดอะไรของเอ็ง ข้าจะทำทำไม ทำทำไมนั่นเหรอ เอ็งอิจฉาข้าที่วัวของข้าสวยกว่าเอ็ง ราคาก็ดีกว่าเอ็ง เอ็งเลยหาทางแกล้งข้า
นายแม้นหาเรื่องนายมองอย่างไม่รู้สึกรู้สา ทั้งที่ตนเป็นคนกลั่นแกล้งนายมองมาตลอด ทั้งเดินอย่างสามขุมเข้ามาอย่างกับจะเอาเรื่องนายมองให้ได้
ไม่ใช่เอ็งหรือไงไอ้แมนที่ฆ่าวัวตัวเองแล้วมาโทษข้า เพราะหญ้าที่เอ็งขโมยไปมันเป็นหญ้าที่อาจจะมีพิษก็ได้ เอ็งนั่นแหละที่ฆ่าวัวตัวเอง
นายหม่องโต้กลับอย่างเหลืออดไม่คิดว่านายแม้นจะกล้าโทษเขาในสิ่งที่ตนเป็นคนลงมือทำเอง
นั่นไงไอ้มอง เอ็งรู้ว่ามันมีพิษ ไม่ก็เอ็งอาจจะเอายามาใส่ แต่เอ็งก็ยังเอามาวางไว้ให้ข้ากะจะวางยาวัวข้า ฮึ เอ็งยอมรับแล้วสินะว่าเอ็งคือขโมยที่แอบขโมยหญ้าของข้าทุกวัน
นายแม้นพูดไม่ออกเพราะตัวเองหลุดปากสารภาพออกไป เขาได้แต่ยืนอ้ำอึ้งไม่รู้จะโต้ตอบเช่นไรเพราะตนเป็นคนผิด หากจะโทษใครในตอนนี้ก็ต้องเป็นตัวเขาเองที่ไปแอบขโมยของคนอื่นมา จนตัวเองเดือดร้อน
ข้าจะไม่เอาเรื่องอะไรเอ็งหรอกนะไอ้แมนเพราะสิ่งที่เอ็งทำกับข้าเอ็งได้รับผลกรรมทั้งหมดแล้ว ถือซะว่าข้าเมตตาเอ็งที่ไม่ส่งเอ็งให้หัวเมืองแล้วกัน อยู่กับความช้ำใจไปคนเดียวเถอะ และอย่าคิดที่จะหาเรื่องอะไรข้าอีก เพราะข้าจะไม่ยอมเอ็งเหมือนครั้งนี้แน่
พูดจบนายหม่องก็เดินกลับเข้าบ้านของตัวเองไป ปล่อยให้นายแม้นต้องรู้สึกระทมใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป ฝูงวัวของนายแม้นตายหมดทั้งคอกไม่หลงเหลือเลยสักตัวเงินที่เคยทำมาค้าขายได้เขาก็ใช้จ่ายไปอย่างฟุ่มเฟือยเพราะคิดว่ายังไงตนก็มีวัวอีกหลายตัว ทำให้ตอนนี้นายแม้นแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวแต่เขาก็โทษใครไม่ได้ และหากเขายังไม่ยอมรับผิดหรือปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เขาก็คงจะมีชีวิตที่ทุกข์ระทมเช่นนี้ ต่อไป และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง คนเลี้ยงวัว แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ